สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้เหมือนเดิมครับผม ใครที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับ รบกวนเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับพวกเราสักนิดหนึ่ง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe นะครับสำหรับตัวรถกระบะตอนเดียวครับ ในช่วงท้ายเดือนกรกฎาคมนี้เราจะมีการเน้นค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่ามีส่วนลดให้ทุกคัน และโปรโมชั่นที่ดีที่สุดกว่าที่อื่น ให้ทุกคันเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดอย่างท่านผู้ชมที่ดูในคลิปนี้มาครับ ตอนเดียวไม่ว่าจะเป็นตัวรถปีไหนก็ตามแต่จองแค่ สามร้อย บาท เท่านั้นพร้อมรับรถได้ทันทีนะครับ มาดูตัวรถกันหน่อยครับในคลิปนี้เอาอีกสีเอาอีกรุ่นเอาอีกคันมาแนะนำเพราะนั้นตัวนี้ครับปี ยี่สิบสอง สองจุดสี่ Entry ไมล์ หมื่นแปดพัน warranty ศูนย์ ห้า ปี หนึ่งแสนโล warranty ล้าน หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโล และรับประกันเครื่องเกียร์เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสีเนี่ยสีนี้เราค่อนข้างที่จะวางใจได้เลย เพราะมันเป็นสีที่มีการส่งมอบเยอะ และเป็นอีกสีที่ขายดีวัดกันพูดกันตามตรงครับ มีสีขาว มีสีบรอนซ์ มีสีเทาดำ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดลูกค้าเดินเข้ามาจะเน้นเป็นตัวสีไหน เน้นเป็นตัวสีนี้ อันนี้ยังกล้าพูดได้เลย เพราะว่าเราไม่ได้เพิ่งมาขายสีนี้เป็นครั้งแรก เราขายสีนี้มาเยอะ เป็นร้อยเป็นพันคันนะครับ มาเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันนิดนึงครับ เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น สองจุดสี่ ลิตร เครื่องเดิมครับ ไม่มียุ่งหรือว่าไปทำอะไรที่ไม่เหมือนเดิมจาก original จากโรงงานนะฮะ แต่ในเรื่องตัว option เนี่ยรีโวถือว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าตัวรถกระบะใช้งานในเชิงพาณิชย์รุ่นอื่น แผ่นเพจก็ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับ เป็นเดือน เจ ยู แอล ก็คือ July ปี สองพันยี่สิบสอง เพราะนั้นสำหรับลำดับในการผลิตตัวรถรถรุ่นนี้หรือในปีนี้นั่นคือเป็นตัวปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสอง แท้แน่นอนนะครับ ฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์ ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะฮะ น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับ แล้วก็ตัวปั๊มอาร์คโตโยต้าใต้ฝากระโปรงอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและเป็นของเดิมต้องเป็นอย่างแบบนี้นะครับ คานบนคานล่างแก้มซ้ายแก้มขวาทุกอย่างคือสวย standard มันจะเหมือนกับว่าเราได้ออกรถป้ายแดง มันแน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่าแตกต่างกันอย่างเดียวก็คืออายุปีรถ ถ้าเกิดอย่างเราเปรียบเทียบเนี่ยปัจจุบันตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้รถปี ยี่สิบสอง จะมีการใช้งานแค่ภายใน หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่นแปดพัน โลนะครับ ถามว่าเยอะไหมสำหรับตัวรถใช้งานในเชิงพาณิชย์ไม่เยอะน้อยมาก และนี่คือความประหยัดคุ้มค่ากว่าออกป้ายแดงเยอะนะครับ หลายคนเนี่ยจะมีการสอบถามกันเข้ามาครับสำหรับช่วงพักหลังที่ผ่านมา อันขออนุญาตแนะนำในมุมมองแบบนี้ หนึ่ง ตัวรถเนี่ยเราจะเปรียบเทียบกับป้ายแดงเนี่ยซึ่งมันสามารถทำได้ แต่ตรงนี้เนี่ยเราต้องดูในเรื่องของบริบทแบบนี้นิดนึง อย่างแรกราคารถป้ายแดงเท่าไหร่ อย่างที่สองราคารถมือสองที่เราขายตอนนี้เท่าไหร่ แต่สำหรับอย่างการดูรถยนต์มือสองในราคานี้เราสามารถดูเปรียบเทียบกับตัวโชว์รูมอื่นหรือเต็นท์อื่นได้หรือไม่สามารถทำได้นะ แต่วัดอะไรวัดได้ครับ รถปีเดียวกันก็จริง สีเดียวกันก็จริง แต่คุณภาพวัดกันไม่ได้ เพราะนั้นตรงนี้เรามีเครดิตที่เยอะ และเป็นที่ต้องการของทุกคนแน่นอน อันนี้กล้าพูดได้แบบตามตรงนะฮะ ส่วนของที่ฟรีให้นี่ครับ ล้อแม็กสี่วงพร้อมยางใหม่สี่เส้นข้างหน้าใส่เป็น เอส เอส อาร์ ตัวนี้เก้าครึ่ง ห้าก้าน ห้ารูนะครับ สอง สี่ หก หกก้านครับอันขออภัยอันนับผิด แล้วก็ตัวยางเนี่ยจะเป็น สอง หก ห้า สี่สิบ ก็คือจะเป็นตัวยางแก้มบางนะฮะปี สองพันยี่สิบสาม ข้างหน้านี่ถ้าเกิดเอานิ้วสอดก็ประมาณสี่นิ้วสอดนะฮะ เพราะนั้นจะกดให้มันจมลงกว่านี้อีกนิดนึง สามารถทำได้ไหม สามารถทำได้ มีการเก็บค่าใช้จ่ายมีค่าแรงเพิ่มเติมไหม ไม่มีทุกอย่างคือฟรีทั้งหมดนะครับ ส่วนภาษีพรบเนี่ยถ้าเกิดมันใกล้หมดแล้วเราก็จะมีการต่ออายุให้ อันนี้ไว้วางใจแล้วก็ไม่ต้องร้องขอ ตรงนี้มันจะเป็นการทำงานแบบ automatic ได้เลยนะครับ อันพาเข้ามาดูตัวด้านในนิดนึงฮะ ฟิล์มติดแล้ว คิ้วกันศาสตร์ติดแล้ว หมดแล้วครับเรียบร้อย ใช้งานได้นะครับ คราวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องโดยสารบ้างแล้ว อย่างที่บอกว่ามันเป็นตัวรถกระบะตอนเดียวที่มี option ดีๆ นั่นจอ touch screen นะครับ แล้วก็เกียร์ธรรมดาจะเป็นแบบ หก speed กระจกก็จะเป็นตัวไฟฟ้า เซ็นเซอร์แจ้งเตือนแอร์แบ็ก แอร์แบ็กคู่หน้า สาม ใบนะครับ แล้วก็เบาะหนัง หกสิบต่อสี่สิบ แค่นี้นะครับถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งาน เพราะว่าอย่างตัวจอ touch screen เนี่ยมันจะเป็นขนาด แปด นิ้ว ซึ่งมี Android Auto ซึ่งมี Apple CarPlay แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราอยากใช้เยอะกว่าตรง สอง ตัวนี้ทำได้ไหมสามารถทำได้นะครับ แต่เขาจะเรียกกันว่าปลดล็อกหน้าจอ เพราะนั้นมันอาจจะมีการเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอันนี้คุณลูกค้าต้องไปทำเองในนอกร้านเราไม่สามารถทำให้ได้นะครับ ก็อย่างในกรณีตัวอย่างเช่น กล้องมองหลังแท้ของโตต้าสิงต่อตัวจอตรงนี้ได้ไหมได้อยู่แล้ว สามารถทำได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดอย่างบางคนอยากจะติดเป็นตัวกล้องมองหลังกับตัวรถตอนเดียวด้วยล้อหลังเช่นเดียวกันครับ แต่ตัวนี้ยางจะเป็น สอง ห้า ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะ ใส่ตู้มือหนึ่งติดตั้งใหม่ เป็นตัวความสูง สองเมตรสิบ นะครับ ด้านท้ายก็จะมีเป็นฟิล์มกันรอยสีฟ้าเส้นกันสะท้อนแสงสีเหลืองไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบนติดหมดทุกดวงนะครับคือเป็นตัวตู้มือหนึ่งนะและก็สามารถเลือกขนาดความสูงได้จะมีเมตรแปดสิบเมตรห้าสิบ สองเมตร สองเมตรสิบนะครับเมตรเก้าสิบ สองเมตรสามสิบ สองเมตรห้าสิบตู้ใจแอนอะไรพวกนี้มีให้เลือกหมดเลยนะฮะไฟท้ายใช้งานได้ตามปกตินะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามก็จะเป็นตัวหลอดแบบ แอล อี ดี ซึ่งสำหรับอย่างแบบเนี้ยของเดิมมามันจะมีแหนบห้าแผ่น มันจะมีแหนบห้าแผ่นปุ๊บเรามีการถอดตัวรองแหนบบรรทุกออกไปแผ่นหนึ่งก็จะเท่ากับว่าตอนนี้เหลืออยู่ด้วยกันสี่แผ่นสี่แผ่นเราถอดออกไปอีกแผ่นหนึ่งก็เหลือสามแผ่นเป็นตัวแหนบบรรทุกสองแผ่นแล้วก็เป็นตัวแหนบธรรมดาอีกแผ่นหนึ่งนะครับคราวนี้เราถอดออกไปแล้วเราทำไงเราใส่กล่องโหลดประมาณสองนิ้วนะฮะซึ่งทรงรถเนี่ยมันจะออกมาสวยเลยแต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าอยากได้ตูดแบบตูดห้อย ตูดย้อยอะไรอย่างพวกนี้ ถามทำว่า ถามว่าทำได้ไหมทำได้เหมือนกันนะครับพวกนี้มันคือเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่เราสามารถกำหนดตัวรถที่เราจะเป็นเจ้าของได้ก่อนที่จะมีการรับรถซึ่งมัน เป็นแล้วแต่ ตามความชอบต้องบอกแบบนี้นะครับตัวนี้ฮะสีเทาดำเมทัลลิกไมล์หมื่นแปดปียี่สิบสอง ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ เน้นย้ำนะฮะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ถือว่าสำหรับในปลายเดือนเจ็ดนี้ก็มีเข้ามารองรับแล้วก็ให้เลือกกันอีกหนึ่งคันคราวนี้เนี่ย วันนี้อ่านทำคลิปเนี่ยจะเป็นวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมแล้วยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดก็เหลืออีกห้าวันถ้าเกิดตัวนี้มีการ on air ไปแล้วจัดไฟแนนซ์ได้เลยจัดเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถึงในช่วงของวันหยุดยาวก็คือจะเป็นในเดือนเมษ เดือนสิงหาคมวันแม่มันจะเป็นวันหยุดยาวแล้วก็ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับพี่ๆครับถ้าเกิดพร้อมแบบไหนก็เอาแบบนั้นก็ได้แต่ตัวรถมันอาจจะไม่อยู่รอเราก็ได้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดถ้าเกิดดูคลิปแบบมาก็จองแค่สามร้อยสำหรับในเดือนเจ็ดนี้อ่านให้เงินสดกลับบ้าน ห้าพัน มีน้ำมันเต็มถังขับฟรีอีกสี่สิบห้าวันช่วยผ่อนค่างวดหกเดือนเดือนละ สามพัน บาท นะครับถ้าเกิดอย่างสมมุติมีเครดิตก็ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า แต่ถ้าเกิดเข้าโครงการรถโดนใจก็ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า แต่ถ้าเกิดต่ำกว่านั้นมีดาวดาวเยอะหรือว่ามีรถมา turn มันก็จะเริ่มต้นอยู่ประมาณ สองจุดห้าเก้า ก็มีนะครับตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เกินนะฮะมันจัดไฟแนนซ์อยู่ได้ประมาณ ห้าแสนหกหมื่น เราขาย ห้าสองเก้า ซึ่งถ้าเกิดอย่างเครดิตดีเหลือเงินกลับบ้านด้วยหรือเอาตัวเงินตรงนั้นที่มันเหลือเนี่ยเอามาซื้อเป็นตัวประกันภัยก็ได้นี่คือสิ่งหนึ่งที่จะบวกเพิ่มในยอดจัดไฟแนนซ์ได้ดีที่สุดนั่นคือตัวประกันภัยล้อแม็กตู้จดทะเบียนภาษีพรบ หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็แล้วแต่ไม่สมควรที่จะบวกเพิ่มในยอดจัดสิ่งที่จะสมควรบวกเพิ่มในยอดจัดไฟแนนซ์มากที่สุดนั่นคือประกันภัยนี่คือเราตอบโจทย์กับทุกคนได้อย่างแท้จริงแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจนะครับ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงติดต่อเข้ามาได้เลยหวังว่าเราได้เจอกันที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ